ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ตะวันฉายประกาศอยากล่าเข็มขัดเพชรมรกตหลังจากที่โชว์ฟอร์มสุดแกร่งชนะน็อกเสมาเพชรแฟร์เทคในศึก ONE Championship เมื่อค่ำคืนก่อน ทางตะวันฉาย พี เค แสนชัย ประกาศบนเวทีอยากขึ้นชกในน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม และอยากได้เข็มขัดรุ่นเฟเธอร์เวทที่ตอนนี้อยู่กับทางเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่งานนี้สนุกแน่ ใครแพ้ตกรอบ มวยรอบปูนเสือ แปด คนสุดท้าย ผู้แพ้เจอผู้แพ้ ไฟต์ต่อไปเกาะเต่าเพชรสมนึกปะทะเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน ใครแพ้เก็บกระเป๋ากลับบ้าน ส่วนผู้ชนะยังมีลุ้นอีกหนึ่งไฟต์แฟนมวยเชียร์ใคร ไฟต์ต่อไปคนชนะเข้ารอบรองเลย ฉลามดำนายกเอท่าสาลา รีแมตช์เพชรสังวานสองกาแฟ muaythai มวยปูนเสือรอบแปดคนสุดท้าย คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว เพชรสังวานเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไป จะย้ำแค้นหรือถอนแค้นได้ ไฟต์หน้ารอติดตาม ยอดมวยสามพศบินสอนมวยสิงคโปร์ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ยอดมวยสามพศบินสอนมวยที่อีวอฟยิมประเทศสิงคโปร์ มีน้องชายเขี้ยวพยัคฆ์และครอบครัวรอส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ ขอบคุณนายสมจิต ซอเอ เสียโบทเพชรยินดี ทีมงานจิตเมืองนนท์ทุกคน ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ พันพยัคฆ์คงจะก้าวไม่ถึงจุดสูงสุดของคำว่า muaythai ขอบคุณโปรโมเตอร์ที่เคยให้การช่วยเหลือครอบครัวผม ซีนมวยทุกท่านที่ผมไม่อาจที่จะเอ่ยหมด บุญคุณของท่านทั้งหลาย จะอยู่ในหัวใจครอบครัวผมตลอดไป คุณพ่อสุเทพแสงเงินเปิดใจ พร้อมจัดระบบเปิด เสี่ยโบ๊ทแจ้งแฟนมวย สัปดาห์นี้เพชรยินดีจัดระบบเปิด แต่ต้องให้แฟนมวยทุกท่านตรวจ เอ ที เค วันต่อวันเข้มข้นกว่าเดิม เท่ากับสัปดาห์นี้ศึกเพชรยินดีวันที่ ยี่สิบ มกราคม และศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ณ เวทีมวยรังสิต อนุญาตให้แฟนมวยเข้าชมได้เหมือนเดิม ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน